สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ วันนี้ Emmy กรณีจะมาศึกษานะคะ กรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับขนมแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Oreo ค่ะ ที่สามารถใช้ข้อมูลขับเคลื่อนทางธุรกิจได้อย่างไรบ้างมาติดตามกันค่ะ Oreo เป็นแบรนด์ที่ไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์แคมเปญการตลาดใหม่ๆ แต่ครั้งนี้พวกเขาใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาดเพื่อให้แคมเปญนั้นตรงใจกับผู้บริโภคมากที่สุด โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจากโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆ ดูว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมอย่างไรและต้องการอะไร จากข้อมูลที่ได้ Oreo พบว่าผู้บริโภคชื่นชอบความเป็นส่วนตัว และการปรับแต่งสินค้าเอง พวกเขาจึงเปิดตัวแคมเปญ Oreo Colorful ที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้ออกแบบบรรจุภัณฑ์ของ Oreo ในสไตล์ของตัวเองผ่านเว็บไซต์ ซึ่งนี่เป็นการเชื่อมต่อกับลูกค้าในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น แคมเปญนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ไม่เพียงแต่เพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้า แต่ยังสร้างความภักดีต่อแบรนด์ด้วย คนรู้สึกภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์บางอย่างเป็นของตัวเอง และยังแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆบนโซเชียลอีกด้วย นี่คือตัวอย่างของพลังการใช้ข้อมูลในการขับเคลื่อนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ